ไปสัมภาษณ์สัตว์นรกสิ เจอยังตัวแรกเนี่ยสัมภาษณ์สัตว์ตัวแรกหน้าตาเขาเป็นยังไง เห็นเขาพูดอยู่ไหม ถามเขาสิ
ไม่พูด
ไม่พูดเหรอ ได้กลิ่นในนรกอ่ะได้กลิ่น เหม็นเหม็นไหม
สาบ
เหม็นสาบเหรอ ได้ยินเสียงไอ้สัตว์นรกมันร้องครวญครางหรือว่าร้องด้วยความเจ็บปวดไหม ได้ยินเสียงไหมล่ะหรือมันเงียบเงียบ
เงียบ
บอกขอให้ได้ยินเสียงสัตว์นรกร้องผมเนี่ยขอให้ได้หูทิพย์ขอให้ดูหูทิพย์ชัดๆขอให้ได้ยินเสียงสัตว์นรกร้อง ถ้าโยมยอมร่วมมือให้ ฉันเนี่ยสัมภาษณ์โยมน่ะก็อาจจะได้เจ้าที่เขาอาจจะเห็นใจให้ลดโทษมั่ง ขอสัมภาษณ์โยมนะแบบเนี้ย พูดไปตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย
ซื้อของเพิ่มอีก
ถามเขาสิ ไปทำกรรมอะไรมา ก็ว่าไง
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ฆ่าสัตว์ประเภทไหน
เถียงพ่อเถียงแม่
ฆ่าอะไรบ้าง
ฆ่าทุกอย่าง
แล้วที่หัวเป็นควายเนี่ย แสดงว่าฆ่าควายเหรอ
เขาบอกเขาเป็นเพชฌฆาตฆ่าควายอ่ะ
โอ้นั่นแสดงว่าฆ่าไม่นับไม่ถ้วนจริงเงี้ย เอาเวลาฆ่าเวลาสัตว์มันร้องไม่รู้สึกสงสารสัตว์บ้างหรือไง
เขาบอกอาชีพเขา
อาชีพคนที่รู้ว่าเป็นอาชีพนี่เขาก็จะมีเวลาถ้าหากว่าเขาระลึกได้เขาจะไปทำบุญเพื่อจะช่วยไถ่บาปเขานะ แล้วก็ ตัดสินให้ต้อง ตกนรกกี่ปีอ่ะ
ยังไม่ตัดสิน
เรารู้ไหมว่าต้องตกนรกกี่ปี
เขายังไม่รู้
ยังไม่รู้เยอะเกินไปเอาในแต่ละวันอ่ะโยมทูตเอาอะไรให้กินในแต่ละวันอ่ะ
แทบจะไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่กินอะไรเลย แล้วเขาลงโทษอย่างไรอ่ะเขาเฆี่ยนตีไหม
ไม่เฆี่ยนตีแต่ให้กินน้ำร้อน
นึกแรงเพิ่มขึ้นมา
ทำอะไรนะ
กินน้ำร้อน ข้าวไม่ได้กิน กินแต่น้ำร้อน
ไม่ถามชื่อหรอกบอกที่จังหวัดเฉยๆอย่างเงี้ยเพื่อให้การสัมภาษณ์ที่สมบูรณ์แค่นั้นแหละ
บอกเชียงราย
เชียงรายดีนั่นแหละ บอกชื่อจังหวัดก็พอไม่ถามชื่อหรอก บอกขอบใจมากนะ บอกขอให้หมดกรรมไวๆแบบนี้ แล้วเราก็เดินไปสัมภาษณ์สัตว์นรกตัวอื่นต่อ อันนี้เป็นกระบวนการที่เราจะต้องเดินไปเพื่อไม่ใช่ไปดูพวก สัตว์นรกที่ขังตามอยู่ตามห้องขังต่างๆไม่ใช่เหมือนไปดูละครสัตว์อย่างนั้นไม่ใช่เราต้องได้ไปสัมภาษณ์เขาด้วย ได้พูดคุยได้โต้ตอบ ไม่งั้นมันจะเป็นของลวง
เท้าได้น้ำเริ่ม
ไปดูภาพเฉยๆเนี่ยภาพลวงมันเกิดขึ้นได้ เราต้องถามเขาแล้วได้ยินเขาตอบมาอย่างเงี้ยโต้ตอบกันได้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ของลวง เราจะได้ รู้เองเห็นเองทันทีว่ามันไม่ใช่ของลวงนะไม่มีใครไม่ใช่พระอาจารย์สร้างเรื่องขึ้นมาเองหรือใครมีผู้มีอำนาจ สร้างภาพลวงตาขึ้นมา เราจะได้เชื่อมั่นเชื่อถือได้แล้วอีกอย่างนึงมันเป็นการสัมภาษณ์นี่เป็นหลักสูตรเลยก็ ลงไปต้องสัมภาษณ์สัตว์นรก เพื่อเราจะ จำมาเพื่อจะสอนตัวเราเอง แล้วก็ไปสอนคนอื่นด้วย อากาศในนรกมันร้อนหรือมันหนาวหรือมันเย็นหรือยังไง
เริ่มขวาขวา จุดสี่ให้ตรง
มันอุ่น
อุ่นๆ เราขอให้ได้สัมผัสละเอียดตรงนี้ขอให้ได้สัมผัสละเอียด ขอให้ ได้รับรู้อุณหภูมิที่อยู่ในนรก
อันนี้ก็ขอขับชานอีก
ว่ามันร้อนหรือมันหนาวยังไง
ร้องให้ช่วยด้วย อาจารย์เราสมควรจะทำแบบไหน
ฮะ
ขอพลิกฌาน
ว่าไงนะ
คนโดนขังร้องให้ช่วย
ช่วย ไปสัมภาษณ์เขาสิอยากรู้ว่าเขาให้ช่วยแบบไหนสัตว์นรกเขาอยู่ยังไงเขาโดนล่ามโซ่แล้วอยู่ในกักที่กักขัง
อยู่ที่กักขัง หาทางออกไม่เจอ
มันก็ขังไว้เขาหาทางออกเจอได้ไงเขาดูในกรงขัง
เขาขังเขาไว้แล้ว ตอนนี้เขาอยากออกไงอาจารย์
ฮะ
เขาอยากออก
ไปคิดถึงท้องไร่ท้องนาไงได้จิตสมาธิถึงข้างหน้าของเรา
เขาชี้ให้เราไปเปิดประตูให้เขา
ไม่ต้องเขาจะลวงเรา <laughs> ไม่ต้องเลยเดี๋ยว
ท้องไร่ท้องนาเรื่องอะไร
เรานั่นเลยจะถูกขังไว้ในนรกยมทูตเยอะแยะในนั้นน่ะ
ไม
อย่าไป่เผลอไปทำนั่นน่ะ
ให้มองไปข้างหน้าว่าจับของอยู่
เรามีสิทธิ์สัมภาษณ์อย่างเดียวอย่าไปทำอย่างอื่น
มันไปสนใจท้องไร่ท้องนา
เชื่อพระอาจารย์นะอย่าไปทำอย่างอื่นนะ โดนยมทูตเขาจับขังไว้ในนรกแน่ๆเลยเนี่ย
เห็นอะไรก็ดูไป
เราเห็นตัวอย่างเราที่ไปเคยไปช่วยญาติแบบนั้นนะสิ
ไม่ต้องตามเพ่ง เออเลยไม่ตาม
จะลวงเรานะสิ อย่าไปทำเป็นอันขาดนะ
จริงอธิษฐานขอตาชาญ
ได้อภัยมาแล้วครั้งหนึ่งนั่นน่ะ
ตาชาญ
มาเจอญาติกินยาตาย
เอามีญาติหลายคนเหรอ ญาติข้างไหนอ่ะ
ญาติข้างแม่
ญาติข้างแม่ หลายคนนี่ต้องใช้บุญเยอะนะเนี่ยก็จะมันหลายคนเหลือเกินเนี่ย เพราะงั้นเราต้องสะสมบุญให้เยอะ ถึงจะไปช่วยญาติได้หมดน่ะ สองคนเจอครั้งแรกแต่ตอนนี้คนใหม่ได้เป็นคนที่สามเหรอ
คนที่สาม
นั่นแหละบุญมันไม่พอนะเยอะญาติเยอะเนี่ยเพราะงั้นเราต้องนั่งสะสมบุญไปถึงจะช่วยเขาได้ บุญนิดๆหน่อยยังช่วยไม่พ้นหรอก ทำกรรมอะไรอ่ะบางทีเขาทำกรรมไอ้ที่รับตาไว้เราไม่รู้อ่ะ เราคิดว่าเป็นคนดีแต่ว่าเบื้องหลังก็ไปทำกรรมไว้ทำชั่วไว้เงี้ย เอ๊ะแต่ก็เห็นเป็นคนดีๆอยู่ทำไมไปตกตายไปตายไปตกนรกไงเราคิดอยู่เคยคิดแบบนั้น ประกาศให้คนอื่นรับรู้ว่าเบื้องหลังเขาทำชั่วอะไรมา เขาไปทำกรรมอะไรไว้อ่ะญาติเราน่ะ
เขาบอกเขา คิดว่าพ่อแม่เขาไม่รักเขา เขาน้อยใจ
เขาตายกันอายุกี่ปีล่ะ นะ
20 กว่า
จนถึง20 ปีนะพ่อแม่เลี้ยงเรามาขนาดนั้นพ่อแม่ไม่เขาไม่รักเราเลยไงที่เลี้ยงมาจนรอดขนาดนั้นน่ะ ถ้าไม่รักเราน่ะเขาไม่เลี้ยงเรามาขนาดนั้นหรอก ฆ่าทิ้งหักคอทิ้งเรา คลอดมาแล้ว
เป็นเนี่ย
เขาบอกเขาได้ยินอาจารย์พูดนะ
ได้ยินก็ได้ยินก็ฟังไปน่ะถูกไหมล่ะที่อาจารย์พูดน่ะ
เขากำลังเสียใจอยู่อาจารย์
เสียใจในเรื่องอะไร
ที่เขาทำตัวเอง
มี
ยังระลึกได้อยู่ ยังรู้ตัวอยู่
ก็ในเผยความคมกับเปยเอาจริงๆอ่ะเขาต้องเล่นกัน
บางคนก็ถือทิฏฐิอยู่นั่นแหละโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ต่างกัน รู้ตัวไม่สามารถทำบุญกุศลอะไรได้แล้วอ่ะ คิดได้ก็สายแล้วอ่ะ
เขาพนมมือไหว้อาจารย์กันใหญ่เลย
มีเป็นวิญญาณ หลายตัวแหละอยู่นั่นน่ะ ในห้องขังอ่ะห้องขังเนี่ยตรงนี้เรือล่ามโซ่เรือห้องขัง
ต้องขัง
มีสัตว์นรกกี่ตัวในห้องขังอ่ะ
โอ้นับไม่ถ้วนนะอาจารย์เยอะจัด
อ๋อขังรวมไว้
หลายห้องเหลือเกิน
ไม่เป็นไรหรอกเอาสัมภาษณ์ญาติของเรานี่แหละ เราจะช่วยญาติของเราได้อย่างบุญพอ ตอนนี้3 คนนะบุญมากแล้วต้องจะช่วยได้เลยเนี่ย
ก็ดีขึ้นมาก
ทำจุ้มจุ้มจิ๋มบุญไม่พอนะ
ตัวเก่าก็
ตั้งใจ
เผาลูก
สัมภาษณ์สัตว์นรกไปเรื่อย บุญก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะ
จำไว้นะเนี่ย
เอาการกระทำนั้นมาตีแผ่ให้คนอยู่เบื้องหลังได้รับทราบ ว่าการกระทำชั่วนะ ตายไปมันต้องตกนรกแน่นอน เราได้สอนตัวเองด้วย เอาประสบการณ์ที่เราลงไปสัมภาษณ์สัตว์นรกเนี่ยเอามาบอกคนอื่นด้วย แค่นั้นเอง
ที่เกิดเสียง ที่มันนั่งไม่ได้
น้องฉันตอนนี้มันเป็นเปรตอยู่เขาขังมันอยู่
แสดงว่าญาติเขาเยอะแยะเนี่ยต้องนั่งบุญเยอะๆนะ
น้องชายเลยแหละ
นั่นแหละ ต้องนั่งกันดีมากๆเลย โอ้แต่บุญของเราไปช่วยโอ้ญาติเราเยอะแยะเลยเนี่ย ครับ เลยเตือนตัวเองนะญาติของเราตกนรกทั้งนั้นนะ เอาบุญไปช่วยอย่างเดียวเลย ต้องนั่งสมาธิ ให้ได้หลายรอบ เดี๋ยวบอกจะช่วยนะอย่าตั้ง กรรมฐานหลายๆรอบอย่าเอาบุญส่วนนั้นมาช่วยขึ้นสวรรค์บอกเนี่ยบอกญาติๆไป
กำลังบอกกับน้องอยู่เดี๋ยวจะนั่งสมาธิแผ่เมตตาไปให้
แผ่เมตตาตามส่วนก็ได้นิดหน่อยก็จะบุญที่เกิดจากการนั่งสมาธิจะได้มากกว่า พ้นนรกก็ดีที่สุดอ่ะพ้นจากนรกขึ้นไปสวรรค์อะไรนั่นแหละ
จิตอธิษฐานที่ดีเด้อจะแผ่เมตตาไปให้ บอกตอนมันมีชีวิตอยู่มันเคยเถียงแม่ว่าให้แม่มันว่าอยู่
มีอะไรบ้าง มาปะทะ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งจะแผ่เมตตาให้น้องก่อน
แผ่เมตตาจะได้เขาให้เขาก็อนุญาตเขาให้รับก็รับได้ถ้าสงสารก็ไม่เป็นไรญาติกัน
ถามก็ได้
ถ้าสงสารก็มันก็ ยังดีตายไม่ได้แล้วแต่เขาจะให้ได้ตามส่วนหรือไงก็ว่ากันไปอยากได้บุญอยากจะช่วยพ้นนรกน่ะดีที่สุด
เริ่มหลับอีกแล้ว ไม่จำเป็นแล้ว
ไปโดนทำโทษตกวิญญาณตกนรกไปโดนทำโทษต่างๆยังคิดได้แล้วก็สาเสียแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
พี่เพลแล้วอ่ะหลวงพี่
เป็นวิญญาณครับเป็นเพียงแล้ว
เพลแล้วครับ มานะ มาผักกระเถิบ
โยมเบอร์11นะแบบขอมัดชานี้ไว้แผ่เมตตาให้ญาติหรือยัง เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วได้เพลแล้วก็จะไป
กำลังแผ่เมตตาอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึง
คนอื่นก็พักได้ปะเตรียมตัวเพลไปรับเพลในคนเบอร์11